สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมาแนะนำน้ำหอม เจ็ด ขวดที่เราควรจะมีค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเริ่มต้นสะสมน้ำหอมหรือว่าใช้น้ำหอมมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วอยากจะได้แรงบันดาลใจนะคะ ก็นุ้ยแนะนำเจ็ดขวดนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เจ็ด ขวดนี้นี่ดีมากๆ เนื่องจากทั้ง เจ็ด ขวดสามารถเอามา layer ข้ามกันได้หมดเลยนะคะ เพื่อสร้างกลิ่นใหม่ๆได้เป็นร้อยกลิ่นเลยค่ะ รอติดตามชมกันนะคะ นุ้ยเชื่อว่าสาวๆเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า capsule wardrobe นะคะ ก็คือเสื้อผ้าที่เรามีเนี่ยแบบ minimalist ที่สุดอะค่ะ ไม่ต้องมีเยอะแต่สามารถเอามา combine ใช้ได้ในหลายๆเทศกาลหรือว่าในหลายๆรูปแบบฤดูกาล น้ำหอมเจ็ดขวดที่นุ้ยจะมาแนะนำนี้ก็เหมือนกันนะคะ คือทั้งเจ็ดขวดเนี้ยเพียงพอสำหรับทุกฤดูกาลไม่ว่าหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนนะคะ หรือว่าหน้าอะไรเดียฤดูใบไม้ผลินะคะสำหรับทุกภูมิอากาศทั่วโลกนะคะ และที่สำคัญก็คือสามารถใช้ได้ในทุกเทศกาลด้วยค่ะ หมายถึงว่าในทุกงานปาร์ตี้งานบวชงานบุญงานศพ งานเอ่ออะไรเดียไปทะเล อะไรพวกนี้ได้หมดเลยไปเที่ยวไปทำงานนะคะ โอเค นุ้ยอยากจะเริ่มต้นด้วยขวดแรกก่อนนะคะ เป็นขวดที่สำคัญที่สุดที่เพื่อนๆจะต้องตัดสินใจว่าขวดไหนจะเป็นขวดทีเด็ดของเราละกันนะ คือน้ำหอมที่นุ้ยจะแนะนำเนี่ยอาจจะเป็นนิชทั้งหมดแทบทั้งหมดเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นข้างหลังเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถเอาไปเป็นแรงบันดาลใจได้ ก็คืออาจจะหากลิ่นที่คล้ายๆกันก็ได้ หรือว่าคนที่กำลังเริ่มต้นอยากซื้อน้ำหอม จริงๆนุ้ยก็ แนะนำนะทั้งเจ็ดขวดนี้อาจจะค่อยๆเริ่มซื้อก็ได้ค่ะ อาจจะอย่างอย่างที่นุ้ยบอกนะคะ ขวดแรกเนี่ยนุ้ยอยากให้เป็นขวดที่เริ่มต้นและคิดว่าอันไหนเป็นแนวเราที่เราชอบนะคะ กลิ่นที่นุ้ยจะแนะนำเนี่ยโอเค คือเละทั้งหมดเนี้ยนุ้ยจะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่สำหรับขวดแรกที่นุ้ยจะพูดถึงเนี่ยนุ้ยอยาก จริงๆผู้ชายก็ใช้ได้นะ แต่ว่าผู้ชายบางคนอาจจะไม่ค่อยถนัดกับกลิ่นหวานๆเนาะก็อ่ะขวดแรกนุ้ยให้เป็น option นะคะ อาจจะเป็น Delina ก็ได้ขวดเนี้ยคือสำหรับขวด แรกที่นุ้ยอยากจะให้เพื่อนๆคิดคือติดทนนานเป็นแนวเรานะคะและเป็นกลิ่นที่ออกแนวสำหรับผู้หญิงเนี่ยนุ้ยอยากให้ออกแนว Fruity Floral ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาเล่นกับ layer กลิ่นอื่นๆเพิ่มมิตินะคะสำหรับ Delina ไม่ต้องพูดมากเนาะทั้งหวานหอมแล้วก็ Fruity Floral นะคะ ลิ้นจี่กุหลาบ มีความเซ็กซี่ติดทนนานฟุ้งดี เพราะฉะนั้นอันนี้สามารถเอาใช้ไปทำงานก็ได้ ก็คือสเปรย์ให้น้อยๆ เอาไปเที่ยว clubbing ตอนกลางคืนก็ได้ เนื่องจากฟุ้งดีมากๆนะคะ แต่สำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้แรงไปเนี่ยนุ้ยก็แนะนำนะคะ อาจจะเป็น Creed Spring Flower ก็ได้อันนี้อาจจะไม่ได้ฟุ้งมากมาย แต่ว่าก็ออกแนว Fruity Floral นี่ยังอยู่ในคอนเซปต์เดิมนะคะ Fruity Floral หรือว่าถ้าไม่ Fruity Floral เนี่ยก็อาจจะเป็น Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ ก็ได้หวานแนว cotton candy อันนี้นุ้ยแนะนำเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ใช้ยากแล้วก็ติดทนนานด้วยค่ะ ฟุ้งดีมากๆนะคะ แต่สำหรับผู้ชายที่มีความรู้สึกเออพวกนี้มันแบบอาจจะไม่ได้แมนมากพอนุ้ยแนะนำอันนี้นุ้ยมีแต่เป็น Pocket Spray นะคะ Nishane Hacivat ครับเป็นกลิ่นออกแนวเอ่อผลไม้ก็คือสับปะรดลมควัน woody นะคะ chill เอ่อออกแนวจริงๆผู้หญิงก็ใช้ได้นะคือออกแนวผู้ชายขี้เล่นเซ็กซี่ค่ะ หรือว่าจะเป็น Tom Ford Fabulous ก็ได้นะคะ กลิ่นมีทั้ง orris ไม้หนัง แล้วก็วานิลา ซึ่งเซ็กซี่มากๆ หรือสำหรับผู้ชายอีกอันนึงนะคะ อันนี้นี่ก็มีเป็นแบบ สิบมิลลิลิตร ก็คือ Layton ของ Parfums de Marly เหมือนกัน Parfums de Marly นี่คือสามารถไปลองก่อนได้นะคะที่เอ่อ Atelier des Prestige จบแล้วสำหรับขวดแรกที่นุ้ยอยากให้เพื่อนๆแบบคิดหนักๆเลยว่ากลิ่นไหนจะเป็นกลิ่นที่แบบเหมือนกับกลิ่นทีเด็ดของเราสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนุ้ยจะใช้อัน Delina เป็นตัวแทนนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็น Layton หรือว่ากลิ่นอื่นๆที่นุ้ยเพิ่งพูดมาเนี่ยสามารถเอามา layer กับกลิ่นที่นุ้ยกำลังจะพูดถึงได้หมดเลยนุ้ยเลือกมาอีกหกขวด เนื่องจากรู้สึกว่าหกขวดเนี้ยจะ represent ได้ทุกฤดูกาลแล้วก็สามารถเอามา layer เล่นได้หมดทุกกลิ่นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ Delina นะทั้งหมดเลยในหกอันนี้ที่นุ้ยรวมอยู่ด้วยเนี่ยสามารถเอามา pairing ข้ามกันไปข้ามกันมาได้ ซึ่งถ้า pairing สองขวดเนี่ยสามารถเพิ่มกลิ่นขึ้นมาได้อีกประมาณ ยี่สิบเอ็ด กลิ่นด้วย คือฉีดเดี่ยวๆอีก เจ็ด กลิ่นเนี่ยมันก็หอมอยู่แล้ว แล้วถ้าเรามาเล่น layer กันเนี่ยคือเข้ากันแน่นอนนุ้ยลองมาแล้วนะคะ ก็เพิ่มกลิ่นอีกได้ ยี่สิบเอ็ด กลิ่นสำหรับคนที่ต้องการความ more challenge จะ layer นะคะ หรือ pairing สาม กลิ่นก็ได้นะคะ ก็ยังเข้ากันอยู่ดี คนไม่ชอบฉุนอาจจะแค่ สอง ก็พอ สาม กลิ่นเพิ่มไปอีกเนี่ยก็ได้อีกประมาณเอ่อกี่เท่าไหร่ อีกประมาณ สามสิบห้า รวมๆแล้วเนี่ย หกสิบ กว่า combination แต่ว่าถ้าใครกล้ามากพอนะคะ จะมา layer สี่ ห้า หก เจ็ด ก็ได้นะคะ รวมๆแล้วเนี่ยออกมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ากลิ่นเลยค่ะ แต่สำหรับนุ้ยนุ้ยคิดว่าสัก สอง หรือ สาม ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะสำหรับหน้าร้อนอ่ะอย่างที่นุ้ยบอก หน้าร้อนนะเราสามารถเอามา layer ก็คือกลิ่นนี้ Atelier Cologne นะคะ กลิ่น Orange Sanguine เป็นกลิ่นที่ตอนแรกนุ้ยไม่อินเท่าไหร่ แต่ตอนนี้รู้สึกว่านุ้ยอินมาก โดยเฉพาะการเอามา layer เพราะว่าเป็นกลิ่นส้มที่สามารถเข้ากับอะไรก็ได้ คือเอ่อ Delina เนี่ยมันก็น่ารักสดใสด้วยลิ้นจี่อยู่แล้ว แต่จะเพิ่มความ summer เข้าไปนะคะ ก็เพิ่มส้มเข้าไปก็ได้ แน่นอนไม่ว่าจะ add ไปกับ Layton หรือว่า Hacivat ก็เข้ากันแน่นอนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดสำหรับ summer เนี่ยจะเอาสองกลิ่นนี้ อันนี้ก็คือ Pacific Rock Moss นะคะ เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่นุ้ยแนะนำเลยสำหรับ summer เพราะว่าออกแนว clean เหมือนยืนอยู่ข้างทะเล mossy musky นวลละมุนแบบ หอมมากๆอันเนี้ยอ่ะ อันเนี้ยนะคะ จริงๆแล้วตอนนี้เขาออกรุ่นใหม่มารู้สึกจะฝาทอง ซึ่งจะทำให้กลิ่นเนี่ยติดทนนานมากขึ้นอ๋อสำหรับ Orange Sanguine หาซื้อได้ที่ King Power นะคะ เป็นกลิ่นส้มที่โดดเด่นและแท้จริงมาก ถ้าเกิดใครหานี้ไม่ได้ก็อาจจะลองหากลิ่นอื่นที่เป็น citrus ที่โดดเด่นนะคะอ่ะก็คือในแนวความคิดของนุ้ยก็คือหากลิ่นที่มีความอาจจะเป็นเบอร์กามอตหรือเป็นส้มหรืออะไรเงี้ยได้ค่ะที่โดดเด่นเพื่อจะเอามา layer เพิ่มความ bright ให้กับกลิ่นอื่นๆ หรือ Pacific Rock Moss อันเนี้ยก็คือจะออกแนว Ambrette ซึ่งอันที่สามารถมาใช้แทนได้เนี่ยก็คือเอ่อ Wood Sage and Sea Salt ของ Jo Malone ค่ะ แต่อันเนี้ยนุ้ยชอบมากกว่า Jo Malone เพราะรู้สึกให้ความชิลมากกว่าและที่สำคัญ ตอนนี้เขาออกอันใหม่มาสีทอง ซึ่งนุ้ยได้ข่าวว่ากลิ่นติดทนดีกว่า และอันเนี้ยก็คือสามารถเอาไป layer เพิ่มความนุ่มละมุนกับตัวไหนก็ได้นะคะ โอเค อันนี้ก็คือจะทำให้ summer ฉีดเดียวๆ หรือว่าจะฉีดคู่อย่างเงี้ยเอาไปเอ็กซ์ไซส์หรือว่าไปจิมก็ได้นะคะ เอาไปทำงานก็ได้นะ และอีกอันหนึ่งที่นุ้ยอยากให้เพื่อนๆไปลองหานะ ก็คือกลิ่นที่สามจะเป็นกลิ่นที่ออกแนวไม้ woody ชัดเจน ลองหาดูว่ามีกลิ่นแนวไม้อันไหนที่เราชอบ Holly ของ Aesop อะค่ะ เป็นกลิ่นแนวไม้ที่แบบ clean มากๆ ไม้จริงมากๆนะคะ อันนี้เอาไปเดินป่าเดี่ยวๆก็ได้และถ้าเกิด combination นี้นะ หอมมากๆ ก็คือเป็นกลิ่นส้มกับไม้รวมกันได้ หรือว่าถ้า layer พร้อมกับ Delina เนี่ยก็จะให้มาดสุขุมมากขึ้นนะคะ หรือถ้าจะมา layer กับอันนี้ก็ยิ่งหอมใหญ่เลย อันนี้แค่พูดบางอันนะ คือมันเอามา combine ผสมกันได้หมดอะนะ Iris สามสิบเก้า เนี่ยโห เป็นอันที่นุ้ยกำลังบ้าคลั่งมาก เพราะว่าเป็นกลิ่น Iris Woody ที่ทำให้รู้สึกแบบหรูหรามากขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรที่เพิ่ม Iris เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้หรูหราแน่นอนอยู่แล้ว มันก็จะทำให้ความรู้สึกว่าหรูหราแล้วก็สุขุมเอาไปทำงานก็ได้นะคะ หรือจะไปออกงานก็ได้ หรือเวลาจะไปอ๋อแล้วก็ Holly นี่ก็คือติดทนดีมากๆนะ คือจะเอา คือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ออกให้มาดแบบ เนียบเนียบเอ่อนิ่งๆนิดนึงค่ะ ผู้ชายก็จะยิ่งดูเท่ดูเนียบมากขึ้นเอาไปออกงานกลางคืนได้เลย Delina เนี่ยก็ไปออกงานกลางคืนได้แล้ว แต่ถ้าจะให้หรูมากขึ้นก็เพิ่มไอริสเข้าไปนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวที่นุ้ยแนะนำก็คือไปลองหากลิ่นไอริสที่ชัดๆเข้ามา เพราะว่าไอริสเนี่ยจะเป็นตัวที่เพิ่มความหรูหราให้กับกลิ่น เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาไปออกงานกลางคืนได้นะคะ และแน่นอน Tom Ford Ombré Leather กลิ่นหนัง อันนี้เอามาโอ้โหรวมกันนี่หรูมากๆ กลิ่นที่นุ้ยอยากให้เพื่อนๆไปหานะคะ นั่นก็คือกลิ่นออกโทนหนังที่เราชอบค่ะ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงบางคนก็ชอบใช้ฉีดเดี่ยวๆนะ อาจจะเป็น Tom Ford Tuscan Leather ก็ได้มันมันจะแพงขึ้นไปนะ มันก็จะออกแนว fruity แล้วก็เป็นหนัง แต่อันนี้จะออก floral หนังนะคะ ในราคาที่ไม่ได้แพงเกินไปอ่ะ แล้วนุ้ยก็ชอบมากพอ ซึ่งปกติถ้านุ้ยฉีดเดียวๆนุ้ยอาจจะไม่ฉีดนะ แต่ว่าเอาเวลาเอามา layer เนี่ยดีมากๆ มันยิ่งทำให้เป็นแบบผู้หญิงดูเปรี้ยวมากขึ้นนุ้ยว่าเหมาะกับชุดนี้มากเลยเนี่ย combine นี้นะ หอมมากๆนะคะ หรือว่าอันนี้จะไป combine กับอะไรก็ได้นะ เป็นกลิ่นที่ดีมาก อ่ะ combine กับอันนี้ก็เลิศมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะกับกลิ่นส้ม กลิ่นไม้เข้ากันหมดเลยนะคะ อันนี้ดีมากๆ และอันสุดท้ายนะที่นุ้ยอยากแนะนำให้เพื่อนๆไปหาก็คือกลิ่นออกแนว tonka น้ำผึ้งหรือว่าเอ่อออกแนวเอ่อเรียกว่าอะไรนะ amber อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้ความรู้สึกอบอุ่นมากขึ้นบวกกับหรูหราด้วยอาจจะแนววานิลาก็ได้แต่แต่รู้สึกว่า amber ให้ความรู้สึกหรูหรามากกว่าค่ะ และอันเนี้ยที่นุ้ยชอบมากๆนุ้ยก็พูดบ่อยเนอะของ White Perfume นะคะเอ่อแนะนำให้ไปซื้อเลย กลิ่นชื่อว่าเอ่ออ่านไม่ออก Et PUIS JE Fume นะคะ อันนี้นุ้ยแนะนำมากๆ เพราะว่าออกแนวน้ำผึ้ง หวานน่ากินหรูหรา amber มีกลิ่นยาสูบเบาๆ ซึ่งไม่ได้แบบ overpower ค่ะ ตัวที่นำจะเป็นน้ำผึ้งกับแอมประมาณ amber มากกว่านะคะ คืออีกอันหนึ่งที่นุ้ยชอบที่นุ้ยบอกแล้วว่าอาจจะเป็น Tonka ก็ได้นะคะ ก็คือ Tonka Commodity แต่อันนี้นุ้ยว่าน่าจะหาซื้อยากที่เมืองไทยนี้น่าจะง่ายกว่าและให้ความรู้สึกอร่อยด้วย เหมือนกันค่ะ combine กับอะไรก็ดีงามไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกับไอริสกับส้ม นะคะ ก็ดีหรือว่ากับหนังก็ดีนะคะ นั่นก็คือเป็นเจ็ดกลิ่นที่นุ้ยอยากแนะนำให้เพื่อนๆลองแบบไปหาดูเนอะเป็นการเริ่มสร้าง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำหอมคอลเลกชันน้ำหอม อาจจะไม่ได้เป็นกลิ่นทั้งหมดตามที่นุ้ยมีก็ได้ คือถ้ามีทั้งหมดเนี้ยนุ้ยก็ค่อนข้างรับรองนะว่าเอามา layer กันเนี่ยหอมแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดใครยังหาไม่ได้หรือว่ายังงบไม่พอเนี่ยก็อาจจะลองหากลิ่นที่ออกแนวคล้ายๆอย่างนี้ เป็นการสร้างคอลเลกชันหรือว่าแคปซูลของเราก็ได้ แค่มีเจ็ดตัวนี้นะคะคอลเลกชันของเราก็สมบูรณ์แบบแล้ว เพราะว่าไม่ว่าจะไปงาน ชิลงานหรูไปทะเลไปจิมนะคะ ออกกำลังกายไปงานแต่งงานทำงาน ก็ครบพอแล้วค่ะ มีเจ็ดตัวนี้ครบแน่นอนค่ะ แล้วเพื่อนๆนะคะ มีตัวไหนตัวเด็ดๆที่อยากแนะนำบ้างหรือว่า รู้สึกว่าเออถ้าเรามีเจ็ดตัวไหนเนี่ยแล้วมันจะเป็น combination ที่ perfect สำหรับเราก็ลองแนะนำกันมานะคะ นี่นุ้ยใช้เวลาคิดอยู่นานมากเลยนะ กว่าจะเลือกสรรเจ็ดตัวนี้ได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย